ซินแสเข่ง ผ่าดวงบิ๊กต่อ ศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ชี้วิบากกรรมตามสนอง หลังกตรตำรวจชี้มูลความผิดร้ายแรงพัวพันส่วยเว็บพนัน วงการสีกากีต้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่อคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ มีมติชี้มูลความผิดทางวินัยต่อพลตำรวจเอก ต่อศักดิ์สุขวิมล อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยนายตำรวจในเครือข่ายกว่า สองร้อย นาย ในข้อกล่าวหารับเงินหรือผลประโยชน์จากขบวนการส่วยเว็บพนันออนไลน์ ซินแสเข่งผ่าดวงบิ๊กต่อ ชี้วิบากกรรมตามสนอง ด้านซินแสเข่ง อาจารย์ชนมทัศน์ฤทัยผ่อง นักโหราศาสตร์ชื่อดัง ได้ออกมาวิเคราะห์ดวงชะตาของพลตำรวจเอก ต่อศักดิ์ เกิด ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้สอดคล้องกับหลักโหราศาสตร์ที่ว่า เป็นการเผชิญกับช่วง ศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก และเป็นผลของวิบากกรรม ที่เกิดขึ้นหลังเกษียณอายุราชการ พื้นดวงเป็นคนใจอ่อนใจดี มีครูบาอาจารย์ แต่เป็นคนดื้อเงียบและมีเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง มรสุมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงที่ดวงชะตามีผลกระทบและถูกเบียดเบียน โดยเฉพาะจากปัญหาความขัดแย้งในการชิงเก้าอี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผลกรรมตามสนอง วิกฤตคดีส่วยเว็บพนันที่เกิดขึ้นถูกระบุว่าเป็น เคราะห์ซ้ำกรรมซัด และเป็นวิบากกรรมที่มาจากปัญหาความเป็นศัตรูและความขัดแย้งระหว่าง บิ๊กต่อ กับพลตำรวจเอก สุรเชษฐ์หักพาน บิ๊กโจ๊ก ซึ่งส่งผลให้ บิ๊กโจ๊ก ถูกออกจากราชการก่อนหน้านี้ ซินแสเข่งเตือนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในจังหวะดวงชะตานี้ เหมือนกินยาพิษ พร้อมย้ำเตือนอย่างหนักแน่นว่า นรกนั้นมีจริง
สวัสดีครับซินแสเข่งครับ วันนี้จะผ่าดวงวิกฤต บิ๊กต่อศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว เมื่อคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ ได้ชี้มูลความผิดร้ายแรง ของบิ๊กต่อว่า เป็นเรื่องของปมคดีส่วยเว็บพนัน หลังจากที่ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ยื่นเรื่องร้องเรียนโดยใช้เวลาในการสืบสวนนานกว่าเจ็ดเดือน จนเป็นที่มาของให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว เมื่ออดีตผบตรพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลถูกตั้งข้อหาหลังพ้นตำแหน่งหน้าที่และจากการที่ช่วงจังหวะที่มีผลกระทบเกิดขึ้นก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งสร้างความแตกแยกจากการให้ร้ายบิ๊กโจ๊กจนถึงให้ออกจากราชการถึงความไม่เป็นธรรมในการกลั่นแกล้งจนทำให้ตำรวจน้ำดีอย่างบิ๊กโจ๊กต้องมลทิน ในดวงชะตาของบิ๊กต่อนั้นเกิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าศูนย์เจ็ด ถามว่าในพื้นฐานดวงชะตานั้นก็เป็นคนที่ใจอ่อนใจดีนะ แต่เป็นคนที่ดื้อเงียบใช้อะไรไม่ทำ ถ้าทำทำเองไม่ต้องมาใช้ ดวงชะตาพื้นฐานนั้นมีดวงชะตาที่มีความขัดแย้งอยู่ในตนเอง สร้างความแตกแยกก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจ เบียดเบียนให้เดือดเนื้อร้อนใจ อิจฉาริษยานินทาว่าร้ายไม่ประสงค์ดี เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าเบียดเบียนให้อึดอัดไม่สบายใจกับปัญหาที่เกิดขึ้น และเรื่องไม่เป็นเรื่องก่อให้เกิดความวิตกกังวลเกิดขึ้น และเป็นช่วงรอยต่อระหว่างบิ๊กโจ๊กมีโอกาสที่จะได้ขึ้นตำแหน่งเป็นผบ.ตร.ในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก็พลาดไป ทั้งนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งนั้น มาจากการแทรกแซงในบางส่วนที่ก่อให้เกิดปัญหาเกิดขึ้น เรียกว่าหลังจากที่บิ๊กโจ๊ก ได้ถูกออกจากราชการไปแล้ว ในขณะเดียวกันนั้น บิ๊กต่อก็ถูกตั้งกรรมการสอบ โดยใช้ระยะเวลาในช่วงสอบสวนนั้นกว่า เจ็ด เดือนด้วยกัน จนเป็นที่มาของ ปมเกี่ยวกับเรื่องของคดีร้ายแรง เกี่ยวกับเรื่องของเว็บพนัน ด้วยเหตุนี้ จึงบอกว่า ศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว การกลั่นแกล้งครั้งนี้เรียกว่าถึงคราวที่ได้รู้กันว่านรกนั้นมีจริง
ติดตามข่าวจาก BANGKOK HOT News แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆจากเรานะคะ ขอบคุณค่ะ